อยู่เฮือน จงมีแต่ความสุขความเจริญ แสนเงินล้านเข้ามาเคียงบ้านเชียงบาเชียง
แสดงออกผมเชื่อว่าพี่น้องคนเหล็ก คิดเห็นว่าต่างจากคนกาฬสินธุ์คิดเห็นว่าต่างจากคนกรุงเทพครับว่า อยากให้รัฐบาลรู้ว่าพ่อละล่ะ8 ปีที่ผ่านมา พ่อซะ ลำบากกันพอแห้ง เดี๋ยวนี้ผมเชื่อมั่นว่าจริงครับว่านายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตร ส่วนนึกอยากได้นายกอบจเลยให้ได้นายกเศกสิทธิ์เบอร์2ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ แสดงออกผมเชื่อว่าพี่น้องคนเหล็ก คิดเห็นว่าต่างจากคนกาฬสินธุ์คิดเห็นว่าต่างจากคนกรุงเทพครับว่า อยากให้รัฐบาลรู้ว่าพ่อละล่ะ8 ปีที่ผ่านมา พ่อซะ ลำบากกันพอแห้ง เดี๋ยวนี้ผมเชื่อมั่นว่าจริงครับว่า คนกรุงเทพ แล้วคนต่างจังหวัดคิดเห็นแบบไหน เริ่มจากที่กาฬสินธุ์ กาฬสินธุ์มีการเลือกตั้งนายกอบจใหม่คือกันนี่ครับ อันนั้นเป็นใบเหลือง คนมีตำแหน่งสามารถลงได้ ปรากฏว่าสู่กันคู่เก่าตอนแรกคุณไข่มุกเฉลิมขวัญรอตระกูลนะครับ ของพรรคเพื่อไทย แพ้เขา 30,000 คะแนนครับ บ่หน่อยครับแพ้ 30,000 คะแนน แต่ว่าเลือกตั้งใหม่ คนกาฬสินธุ์ก็อยากแสดงออกคือคนกรุงเทพด้วยกัน ปรากฏว่าจากแพ้ 30,000 กลับมาชนะ 90,000 กว่าคะแนนครับ ไปกับ 120,000 คะแนน สื่อมวลชนเขาก็เลยบอกว่ากาฬสินธุ์กับแลนด์สไลด์คือกัน แล้วเลือกตั้งอบจ.ร้อยเอ็ดเท่าติดสไลด์เป็นลูกเขาครับ